ของคอรัส งานฝรั่งเศสเลย อือหือ งานที่ลี เดี๋ยวหนูถ่ายรูปเลยนะ สวัสดีค่ะ ร้อนๆ เราต้องดับร้อนด้วยเสื้อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เสื้อ เสื้อ สูทวู อ่ะ สูทตัวหนาผ้าวูนะคะ สูทหนาผ้าวูตัวสั้นอย่างนี้นะคะ สวยงามเลย โอ้ my god look at this โอ้ งามแต่งามว่าหอ อันนี้อะไรวะ อ๋อ ตาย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  ร้อยแปดพันเก้า เสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทสำหรับฤดูหนาวค่ะ เป็นสูทฤดูหนาวเนื้อผ้าวูนะคะ ตัวสั้นนะคะ ตัวจะเหนือสะโพกนะคะ ตัวจะอยู่ระดับสะโพกแหละ เออ สวย ตัวนี้ก็สวย สวยมาก ไซส์ไม่เล็กนะคะ ไซส์พอดีเลย เนี่ย อันนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้จัด จัด ความงามของสินค้าให้ดูเท่าไหร่นะคะ อันนี้ อันนี้เอาออกเลย อันนี้เป็นที่รองไหลนะคะ <laughs> น้องก็ติดมาสุดฤทธิ์
ไอ้พ่อไม่ไม่ทานเตรียมไม่ใส่ถุงเส้นพ่อพาซิบทัวร์กูปุ่งจ้ะ
มันมีถุงมีแปดสิบแปดสิบสองแล้วก็ถุงมีสามสิบสอง เป็น เว็บแผ่นใหญ่
หมายถึง
ของ
ไอ้ ของผู้ใหญ่อะครบห้าสิบถุงเลยใช่ไหม
มีถุงอะกินได้สิน่ะไม่ครบ
ของกันนี่
เอออันนี้ไม่ครบ
นี่กับเดือนเนี่ย
สามสิบสอง ก็ของอ่อนไม่ครบ
อันนี้อะไร อันนี้คัตเตอร์เหรอ เหรอ เอามาจากไหนอะเท่ดี
ซื้อมานานแล้ว
อืม นี่เป็นสูทออกแนวเกาหลีนะคะ สูทเกาหลีสวยงามนะคะ ใส่กับ เอ่อ อากาศที่ไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ กางเกง skinny กางเกง skinny กับรองเท้าบูทหรือรองเท้าส้นสูงทรงปิดเท้าอะไรอย่างเงี้ย อุ่น แค่นึกภาพแล้วเอาหน้าไปใส่เนาะ แล้วขอหุ่นอ้ำพัชราภาอะไรเงี้ย แล้วเอาหน้าพี่ใส่อะไรเงี้ย <laughs> น้องหัวเราะ มันฟินเหลือเกินนะคะ ขอหุ่นอ้ำพัชราภานะคะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ชุด ประมาณที่พี่อุ้มพูดไปนะคะ ก็คือเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทแล้วก็กางเกงสูทบูอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กางเกง อ่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ กางเกงสกินนี่รัด รัดรูปนะคะ แล้วก็รองเท้าส้น รองเท้าปิดเนาะ รองเท้าหนังปิดเท้านะคะ ส้นสูงสูง โอ้ my god so beautiful มันคงจะสวยเวอร์นะคะ แบบนี้ อืม เนี่ย ตัวนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ย ถึงไม่ไม่ปีที่แล้วหรอก ตอนนี้แหละนะคะ เป็นที่นิยมมากในเกาหลีนะคะ ใส่กันอย่างเงี้ย มาดทะมัดทะแมงนะคะ อ่า เป็นลักษณะของพวกสปริงนะคะ เป็นช่วงเวลาสปริงนะคะ ไม่ไม่ใช่ winter ซะทีเดียว เมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นรีวิวกระสอบเสื้อโค้ทตัวยาวเนาะ แล้วก็มันก็จะเป็นงาน winter นะคะ ก็คือใส่แบบเหมือนเวลาเราไปเที่ยวเกาหลีช่วงฤดูหนาวหนาวมีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็จะประมาณว่าใส่เสื้อโค้ท แต่อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะแค่ลมเย็นผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาใส่เสื้อโค้ทกันนะคะ เป็นงานเป็นงานยิปเออเป็นเป็นงานเกาหลีนะคะ งานเกาหลีนำเข้าตรงอีกแล้วนะครับท่านอ่าต้องย้ำอีกแล้วนะคะ ว่านำตรงมาแน่นอนนะคะนำตรงมาแน่นอน จับแค่สองคนนะคะ มีพี่อุ้มกับเท่าแก่เท่านั้นเองที่จับกระสอบนี้ รับรองไม่มีการเปิดระหว่างทางแน่นะคะ คุณจะได้รับสินค้าที่สวยงามเต็มที่จากการแพ็คสินค้าจาก Original Factory เลยนะคะ นี่คือสภาพสวยงามมากนะคะ สภาพดีมาก ไม่มี ไม่ไม่มีการเปิดระหว่างทางแน่นอน สินค้าสินค้าได้รับการ เอ่อ แพ็กเกจอย่างดีนะคะ อืม จัดคอมันด้วยลูก เออ จัดนิดนึงไม่เป็นไร ให้มันดูความสวยงามนะคะ เนี่ย สวยงามมากนะคะ บางที บางทีเราเห็นแบบนี้เราจะมีไอเดียในการ ในการนำเสนอลูกค้านะคะ พี่อุ้มเองเนี่ยรูปร่างไม่ดี แต่ แต่เราก็ยังนึกภาพตัวเองกับ <laughs> กับสินค้าเนี่ยมันสวยมาก ถ้าเราใส่แล้วเราก็จะสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ว่าไซส์มันไม่ใช่เล็กนะ ไซส์ไม่ได้เล็ก แต่มันก็ไม่ได้ไซส์สาวอวบนะคะ นี่คือไซส์นิยมของ เอ่อ กลุ่มคนทำงานทั่วไปเลยนะคะ มันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ไม่ได้แบบว่า โอ้โห ไซส์ช้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ หรือไม่ก็ใช้มด เอ่อ เขาเรียกอะไร ไซส์ ไซส์มดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะ มันเป็นไซส์นิยมเลยนะคะ เนี่ย ผ้าสวยมาก ไม่โทรมเลยนะคะ เนื้อผ้าดี ผ้าเป็นขนเป็นเรื่องปกตินะคะ ขนที่ว่านี้คือขนติดจากตัวอื่นนะนะคะ เราก็ต้องไป ไปจัดการเขาอีกทีนึงนะคะ คือสวยเวอร์นะคะ สวยเวอร์จริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูโปรโมชั่นนะคะ พี่อุ้มจัดโปรโมชั่นให้นะคะ พร้อมกับตัวที่รีวิวก่อนหน้านะคะ พร้อมกับตัวที่รีวิวก่อนหน้ารับรองนะคะ น้องๆท่านไหนที่เตรียมการไว้ในอนาคตนะคะ ได้รับสิทธิพิเศษนั้นแน่นอนนะคะ พี่อุ้มมอบให้เพียงแค่ห้าท่าน เอ้ย เพียงแค่สิบท่านเท่านั้นนะคะ ให้สิบท่านเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่ confirm มาก่อนนะคะ นี่ ไม่ใช่ซิลีน แต่เป็นซิลีน่า ใช่ไหม ซิลีน่านะคะ แหม แต่แค่ห้อยคออย่างนี้ก็ดูเลิศดูหรูแล้วล่ะ แพงนะเนี่ย งานดีนะคะ งานดีเก๋ด้วย ได้จำนวนมากนะคะ ตัวนี้น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวโดยประมาณนะคะ กระสอบ แปดสิบ กิโลนะคะ กระสอบ แปดสิบ กิโล แต่เวลาขนส่งเนี่ยเขาก็คิด ร้อย กิโลนั่นแหละ เพราะว่าก้อนมันเท่า ร้อย กิโลเลย เพราะว่าบางทีเครื่องอัดเนี่ย ถ้ายังผ้าหนาๆอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องอัดที่จากปกติอัด ร้อย กิโล มันไม่สามารถอัดผ้าหนาอย่างนี้ ร้อย กิโลได้นะคะ ดังนั้นเราต้องจำเป็นต้องทำ แปดสิบ กิโลนะคะ กระสอบนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ราคากระสอบชิวๆนะคะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น กระสอบนี้นะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้จำนวนตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ โดยประมาณนะ น้องๆก็เอา เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ หารก็แล้วกันนะคะ เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ หารนะคะ คุณภาพแบบนี้นะคะ แม้ว่ามันจะนอกฤดู มันจะยังไม่ถึงฤดู แต่เดี๋ยวฤดูมันก็มานะคะ หลับหูหลับตาแป๊บเดียว อ้าว ถึงแล้วนะคะ สิทธิพิเศษนะคะ พี่อุ้มมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจช่วงเวลานี้นะคะ พี่อุ้มมีโปรโมชั่นดีๆ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ที่ว่านะคะ ก็คือก่อนสิงหาคม เอ้ย ไม่ใช่เดือนนี้เดือนอะไรวะ กรกฎาใช่ไหม ก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ พี่อุ้มให้เวลาก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ตัดสินใจก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ อ่า รับของ รับของก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจำนวนการจองอาจจะ อาจจะก่อนนะคะ น้องอาจจะจองกันมาได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มให้ข้อมูลไปนะคะ เพราะว่ายังไม่พูดลงไปในวิดีโอด้วยเหตุ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เราจะ เอ่อ ใช้เป็นตัวรีวิวขายในช่วงเวลาปกติด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้องๆท่านไหนที่ตัดสินใจก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก่อนเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
เที่ยงคืนเลย
ให้เวลาถึงเที่ยงคืนเลยแหละ ใจดีอ่ะ <laughs> ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ น้องๆท่านไหนตัดสินใจนะคะ อ่า หรือจนกว่าของจะหมดนะคะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ย เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด ค่อยไปเอา ไม่ใช่นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจำนวนสินค้าก็อาจจะถูกจับจองไปก่อนหน้านั้นแล้ว อาจจะหมดก่อนกำหนดก็ได้นะคะ อ่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เรียกว่าเสื้อ เอ่อ เขาเรียกอะไร เสื้อสูทสปริงแล้วกัน อ่ะ ใช้วิธีใช้คำพูดนี้นะ พี่อุ้มก็ไม่รู้ว่า ว่าเขาเรียกว่าอะไร เพราะมันเป็นภาษาเกาหลีอะเนาะ <laughs> ก็เป็น ก็เป็นลักษณะของเสื้อสูทนะคะ เป็น เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า เอ่อ แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตออกแนวสูทนะคะ working working jacket ละกัน อ่า working jacket นะคะ อ่า spring เนาะ ดังนั้นเนี่ย ท่านไหนสนใจนะคะ ดูแล้วดูว่า เอ้ย สวยเลย อยากที่จะนำไปบริการลูกค้าที่ร้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้ว่าในช่วงฤดูนี้ยัง แม้ว่าในวันนี้นะคะ วันนี้พี่อุ้มรีวิววันที่เท่าไหร่วะ ยี่ ยี่สิบอะไร ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากรกฎาคม ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ อ่า มันยังไม่หนาวเลย แต่ว่าฝนมันก็ปรอยๆแล้ว เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย ใจชื้นนะ ปีนี้ฝนเยอะนะคะ อากาศอาจจะเย็นนะคะ ดังนั้นเนี่ย น้องๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากที่จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อยากที่จะได้สินค้าตัวนี้ไปบริการลูกค้าตัวเองนะคะ อ่า ก็จับจองกันเข้ามาได้นะคะ กระสอบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท ยังไม่พอมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นจุใจแน่นอน กระแทกใจสาวน้อยแน่นอนนะคะ รับประกันได้ว่าน้องจะไม่ได้รับโปรโมชั่นนี้จากที่ไหนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเถ้าแก่ จะ อันนี้เป็น เป็นอภินันทนาการจากเจ้าของสินค้าเลยนะคะ ไม่ใช่พี่อุ้มทำนะ <laughs> เวลาขอบคุณขอบคุณเถ้าแก่นะ ไม่ใช่ขอบคุณพี่อุ้มนะ <laughs> เออ นะคะ สำหรับท่านที่ตัดสินใจก่อนใครเพื่อนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ไปนะคะอ่า เดี๋ยวรอมาดูนะคะ ท่านไหนสนใจ ทักพี่อุ้มหลังไมค์มาได้เลย inbox เข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มจะเขียนรายละเอียดให้นะคะ พี่อุ้มให้ดูทุกตัวนะคะ เมื่อกี้พี่อุ้มรีวิวไปแล้วนี่ อันนี้โค้ทวูยาวนะคะ โค้ทวูยาว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแจ็คเก็ตวูสั้นนะคะ เนื้อผ้าวูนะคะ เนื้อผ้าวู งานสวยมากนะคะ งานสวยมาก เอ่อ ต้องใช้คำว่าการันตีเลยแหละ การันตีว่าสวย ปกติผ้ามือสองก็มันไม่เหมาะสมที่จะการันตี เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่างานมันจะดีจะร้ายยังไง แต่หนึ่ง ความสบายใจในแหล่งที่มานี่ขนแท้นะ อ่า ความสบายใจในแหล่งที่มานะคะ แล้วเราเห็นกับตาของเราเองด้วยนะคะ สินค้าคุณภาพดีมากจริงๆนะคะ ไอ้เรื่องสไตล์เนี่ยนะคะ มันคงมีสไตล์ที่เราชอบและไม่ชอบปะปนไปนะคะ นี่อันนี้คริสเตียนออชา นะคะ งานปารีสนะ งานจากฝรั่งเศส อันนี้ก็ขนแท้นะคะ ขนคอปกแท้นะคะ สวยงามค่ะ แท้ไหม <laughs> พูดไปยังหันมาถามน้องแท้ไหม สวยงามนะคะ สวยงาม สามารถใส่ในฤดูหนาวของของเมืองไทยได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไอ้ถ้าใส่โค้ทในฤดูหนาวของเมืองไทยอาจจะดูเวอร์วังไปนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในการใส่ช่วงฤดูหนาวของเมืองไทยได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาท่านไหนที่จะไปต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นช่วง period ของ spring นะคะ spring หรือว่า อ่าเป็นช่วงที่ใกล้จะหมดหนาวใกล้ๆจะหมด winter แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีอากาศที่ยังเย็นอยู่นะคะแต่ว่าใส่เสื้อโค้ทแล้วมันจะดูเวอร์วังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะคะเอาเสื้อตัวนี้เอาเสื้อตัวนี้ใส่ไปได้นี่สวยงามนะคะนี่ นะคะ สีสันก็จะเป็นประมาณว่าฉูดฉาดบ้างสีพื้นบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพื้นนะคะเป็นแนวสุภาพนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กระสอบนี้นะคะกระสอบนี้พี่หนิงก็เอาไปแล้วเหมือนกันนะคะพี่หนิงนะคะอยู่ที่บิ๊กซีดอนจันลูกค้าเชียงใหม่นะคะที่กำลังดูอยู่นะคะสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็ซื้อปลีกได้นะคะที่บิ๊กซีดอนจันนะคะ ติดต่อพี่หนิงได้นะคะหลังไมค์มาหาพี่อุ้มได้นะคะหลังไมค์มาหาพี่อุ้มท่านไหนสนใจนะคะ ราคากระสอบนี้นะคะ คือแบบว่า ได้ใจอะความสวยคุณภาพได้ใจจำนวนตัวนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะคะตีไปว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอเผื่อเหลือเผื่อเสียนะคะแล้วก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบหารกับ ห้าพันห้าร้อย นะคะ หารกับ ห้าพันห้าร้อย แล้วมันจะได้อยู่ที่ตัวละเท่าไหร่เอ่ย สาม สามห้าสิบห้า ตกสี่สิบบาทไหมเนาะสี่สิบบาทเนาะ อืมสี่สิบบาทก็ หกพัน น่ะ เออตกสี่สิบบาทก็ หกพัน อ่ะรวมขนส่งไปด้วยเลยตกเฉลี่ยแล้วตัวละสี่สิบบาทอ่ะถูกเวอร์คุณภาพแบบนี้แล้วแล้วได้คุณ ราคาแค่นี้แล้วได้คุณภาพแบบนี้นี่ เอ่อมันมันคุ้มเวอร์นะคะและยังไม่พอ ย้ำอีกแล้วเรื่องของโปรโมชั่นพี่การคอปกหน่อยค่ะมันเด่นที่คอปกนะตัวเนี้ย นี่สวยงามเลยนะคะ ท่านไหนที่คิดไว้นะคะว่าจะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะไปให้บริการลูกค้าในช่วงฤดูเย็นหรือช่วงฤดูหนาวของเมืองไทยนะคะก็ก็หรือกำลังขายอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะรับสินค้าตัวนี้ได้เลยนะคะพี่อุ้มมีพร้อมจำหน่ายเลยนะคะ อ่าแล้วมีโปรโมชั่นดีๆด้วย inbox มาหาพี่อุ้มนะคะ ท่านที่คิดว่าอุ้ยตายแล้ว อะไรร้อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพลาดโอกาสดีๆได้นะคะท่านไหนที่ท่านไหนที่สนใจนะคะทักพี่อุ้มมาได้เลยความสวย แบบว่า ความสวยนี่ รับประกันเลยค่ะอยู่แนวหน้าแน่นอนนะคะ อยู่ระดับแนวหน้าแน่นอนค่ะท่านไหนรับไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วต้นทุนต่ำด้วยนะคะต้นทุนต่ำนะคะทำให้ทำให้เราขายขายสบายขึ้นนะคะแล้วก็งานสวยเป็นอะไรลูก
มันเป็นอะไรอะมันมันมัน
อ๋อเมื่อกี้ยางหรือเปล่าหนังใช่ไหมเนื้อหนังไงหนังแล้วมันไปติดเสื้อตัวอื่นไง งานสวยนะคะ คุณภาพดี ไซส์นิยมนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไซส์นิยมนะคะ คือพูดง่ายๆเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ไซส์พี่อุ้มเลย พี่อุ้มหนัก หกสิบห้า นะ พี่อุ้มหนัก หกสิบห้า ไซส์ก็ไซส์ก็อยู่ประมาณเดียวกับพี่อุ้มเลยนะคะ อาจจะเล็กกว่านิดนึง แต่ถ้าบอกว่าพี่อุ้มแล้วถ้า เจ็ดสิบ โตกว่าละ มีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะนะ มีบ้างแต่ไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ย maximum maxi maximum ของน้ำหนักเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ดีกว่านะคะ ถ้าท่านไหนที่อยากได้แบบว่าโอ้ไซส์สาวอวบมากมาย พี่อุ้มก็ไม่แนะนำนะกระสอบนี้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าราคามันเบามากแล้วสวยงามมากนะคะ สวยงามมากจริงๆ นี่ให้ดูหมดเลยนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดว้าว ตัวนี้ สวยงาม นัฟนัฟด้วย โอ้ นัฟนัฟนี่จากปารีสเหรอ เหรอ ของจากฝรั่งเศสเหรอ ไม่รู้จัก <laughs> ให้ดูหมดทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีหมกเม็ดเลยนะคะ มีแบบแนวธรรมดาธรรมดาแบบนี้ไม่ค่อยแฟชั่นเท่าไหร่ก็มีนะ นะคะ แบบแฟชั่นสวยๆเราก็ทำราคากับเขานิดนึงนะคะ นี่คอปกแท้ fur แท้นะคะ fur แท้สวยงามเลย นี่อันนี้ออกแนว อ่า อะไรนะ สูทผู้ดี อันนี้ก็สาวอวบเลยนะคะ แปดสิบได้นะตัวนี้ <laughs> โอเค อันนี้อะไรเนี่ย นี่นะคะ สวยงามค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่อุ้มถ่ายรูปให้นะคะ พี่อุ้มถ่ายรูปให้เป็น ดูดิมันเยอะมากอะ่ะ มันเยอะมากนะคะ น้องๆท่านไหนที่นั่งดูอยู่นะคะ สนใจแล้วอยากรู้ว่าจำนวนกี่ตัวแน่นอนนะคะ ก็ กลับย้อนไปดูทุกตัวและนั่งนับนะคะ นั่งติ๊กเอาเองได้นะคะ นั่งติ๊กเอาเองได้เนาะ เราก็ดูพิจารณานะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มส่งมอบ ข้อมูลดีๆสำหรับเรื่องของโปรโมชั่นให้นะคะอ่าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะ สวัสดีค่ะ